สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero ครับนะมันเข้าซีซั่นใหม่อะเนาะก็ต้องทำคลิปนะครับนะคลิปในซีซั่นนี้นะครับจะบอกว่ามันจะยาวๆพอสมควรนะสำหรับคนที่มาดูแล้วแบบเฮ้ยโหทำไมเดี๋ยวมันมีคลิปอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะจริงๆเราต้องบอกว่ามันบล็อกใหม่มันเข้าทุกช่วงต้นเดือนแล้วมันจะเป็น clan ใหม่ๆเข้ามานะครับในคลิปวันนี้เราก็เป็นการรีวิว clan นะครับของใหม่นะครับผมที่เพิ่งออกมาในซีซั่นนี้แล้วก็เปลี่ยนภาคพอดีเป็นภาค แอล เจ นะครับนะใครที่ search หาเนี่ยสามารถพิมพ์ต่อทางว่า แอล เจ ได้ เพราะว่าในช่วงซีซั่นสองเราจะเขียนว่า เอ ซี นะครับเป็นว่าแปลว่า Asia Circuit แอล เจ ก็คือ Link Joker นั่นเองนะครับโดยวันนี้เราจะมาขอรีวิวอย่างที่บอกก่อนเลย ถ้าใครดูไลฟ์แอตโตจะรู้ว่าแอตโตบอกเดี๋ยวจะรีวิว deck นี้ก่อนเลยนั่นคือ Narukami นั่นเองนะครับนะโอเค ตอนนี้นะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าบาง deck มันจะมีค่อนข้างหลายสายนะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเราจะทำก่อนเลยนะครับแต่ว่าเราจะลงเป็นทีละคลิปแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาเริ่มที่ Narukami กันก่อนเลยครับขอเป็นสายนี้ก่อนนะครับนะโอเคปึ๊บ สายเรียกรีวิวในวันนี้ครับผมเห็นตัวเริ่มก็น่าจะรู้แล้วแหละมันคือสาย Eraser นะครับแต่ว่าอันนี้จะเน้นหนักไปในการด้าน Superior และเล่นเกมเร็วนะครับและเป็นสายของตัว Descendant นั่นเองนะครับผมนะมาดูของที่ใส่กันนิดนึงครับผม ของที่เราใส่กันใน deck นะครับนะก็จะมีตัวเริ่มครับตัวเริ่มเนี่ยเป็นตัว Superior นะครับนะอารมณ์เดียวกับของเอเซลหรือว่าของอ่า Angel Feather ไอตัวปีกแดงนะครับนะตัวตัวนั้นกันเลยนะครับนะโดยโดยในตัวมันเนี่ยต้องมีพอมันโดน ride ทับเนี่ยตัวมันต้องมาอยู่ rear guard เนาะนะครับแล้วก็ตอนเกรดสองเนี่ยถ้าเรามี vanguard นะครับผมที่ติดชื่อนะครับซุยตันนะครับแล้วก็เอาฮิเซนนะครับแล้วก็ตัวมันเองอ่ะยัดเข้าไปใน soul มันจะรวมร่างเป็น Dragonic ดีอ่า Eraser Dragonic Descendant นะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรา superior และขึ้นเกรดสามได้เร็วกว่าเขามากๆนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้จะไม่ค่อยเริ่มมีตัว superior เร็วๆขนาดนี้แล้วนะครับนะเริ่มนะเริ่มจะไม่มีนะครับนะต่อมาครับก็จะเป็น พี จี ครับในส่วนของ พี จี ก็ใส่สี่ใบนะครับ พี จี ใหม่เนาะของในส่วนอันนี้นะครับ พี จี เนี้ย อ่าต้องบอกก่อนว่า มันเป็น พี จี ติดชื่อนะครับเราไว้ทิ้งได้ถามว่าในของ Eraser จำเป็นแค่ไหนถ้าจะเล่น Descendant จำเป็นต้องใส่เกือบทุกใบให้ติดชื่อนะครับมันจะได้ถือว่าเล่นง่ายพอสมควรนะครับแล้วก็เปิดจากของใหม่ก็ถือว่าได้เลยนะไม่ต้องไป craft เอานะครับนะต่อมาครับเป็นตัวตีหมื่นนะครับ van ติด Eraser ครับอันนี้ไว้ตีแรงนะครับตัวต่อมาเป็นตัวเมื่อยิ่งนะครับนะถ้ามันเห็น rear ตก dam ตก drop ปุ๊บนะครับจะบวก สามพัน นะครับอันนี้ใส่เอาไว้นะครับทั้งหมดสองใบนะครับเผื่อแล้วก็ล่างนะครับซุยอา อ่าฮิเซนนะครับฮิเซนอันนี้เป็นตัว boost เฉพาะของ Descendant นะครับใส่ไว้สี่ใบอันนี้คือร่างที่ต้องเอามาใช้รวมนั่นแหละนะครับมาที่เกรดสองครับเกรดสองตัวนี้มันถูกแก้เทคไปนะครับนะอ่าเลยค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับมี text ในช่อง van ช่อง rear ลงมา counter blast สองนะครับยิงแถวหน้าทิ้งตัวหนึ่งได้อารมณ์มันจะเหมือนพวกอ่าเบอร์เซิร์กนะครับของคังเงโร่หรือว่าของมันเองก็เป็นแบบเดสไซนะครับแต่นั้นมันจะยิง retire นะครับแถวหน้าอันนี้ retire แค่แถวหน้าอย่างเดียวอันพวกนั้นจะ retire แถวหลังได้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะเพราะว่ามันติด Eraser ด้วยนะครับตัวตีสิบสองครับนะถ้า van ติด Eraser ครับ Spark อาร์เลนดากอนนะครับแล้วก็อ่าซุยตันครับอันนี้เป็นร่างของ Descendant เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะใส่สี่ใบเนาะเพราะว่ามันเป็นร่างของมันนะครับและตัวมันเองก็มี text ในช่อง van ช่อง rear นะครับตี hit vanguard soul charge หนึ่ง dam หนึ่งนั่นเองสุดท้ายครับก็จะใส่ไว้ใบเดียวครับกับ Thunder Boom Dragon นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นพื้นที่เหลือนะครับแล้วก็ไม่มีตัวอะไรดีๆตอนนี้ก็เลยถือว่าใส่ตัวนี้ไปนะครับสำหรับเกรดสามเนี่ยอย่างที่บอกครับ เนื่องด้วยมันเป็น deck Descendant จะใส่ Descendant เต็มก็ได้คือมันก็มีผลดีนั่นแหละต้นเกมก็ยืน Descendant ได้เร็วแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ deck เนี้ยมันจะค่อนข้าง save cost นะครับมัน save cost ยังไงคือมัน save cost อารมณ์ประมาณว่าต้นเกมอ่ะเราไม่จำเป็นเราอ่าต้นต้นต้นที่เราเปิดซองมาเราไม่จำเป็นต้องมี Descendant ครบสี่ใบก็ได้เพราะว่า Narukami อ่ะเป็น deck หนึ่งที่ไม่มี triple และเล่นไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในสายของภาค แอล เจ เนี่ย การนารุทุกใบเป็น triple หมดเลยโกพาลาดินอย่างเงี้ย triple มันยังมีแค่ตัวแกนสล็อตใบเดียวที่เป็น triple แล้วก็ที่เหลือเป็นพวก เอสการ์ดหรือว่าเป็น Blaster Blade Liberator อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเกรดสองมันไม่มีตัวพวกนั้นยังพอจะเลี่ยงใส่อื่นได้แต่นารุอ่ะมันจัด deck ไม่มี triple ไม่ได้เลยแต่พอเราเปิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเบี่ยงว่าเฮ้ยเราจะไป craft Break Ride ดีไหมเฮ้ยเราจะไป craft Gauntlet เพิ่มดีไหม Descendant น่ะมันมีนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องมีเต็มก็ได้ในช่วงแรกถ้าเราเกิดเปิดไม่ได้จริงๆเนี่ยเปิดได้สักสองใบอย่างเงี้ยนะครับนะวิธีการเล่นแบบ superior อาจจะดีกว่าสำหรับน้องๆก็ได้นะครับถือว่ามันได้ตัว Descendant มาค่อนข้างเร็วแต่ในการเล่นน่ะมันก็จะมีข้อเสียว่าเกมนี้เราก็จะไม่ได้ break ride ง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้า break ride เนี่ยเรา superior ขึ้นไม่ได้ turn หน้าเราอาจจะต้องมา ride เป็น break ride ขึ้นมาแล้วก็การที่จะเอาตัวมาเหยียบได้เนี่ยอาจจะเป็นตัวอื่นอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับอันนี้ให้ชั่งน้ำหนักกันเอาเองเนาะนะครับแต่ Descendant ก็ superior ได้ครับแต่ตัวมันบอกตรงๆว่ามันไม่ได้เก่งตอนต้นเกมนะครับต้นเกมมันก็ยืนตีกันไปตีกันมาเฉยๆนี่แหละตัวมันจะค่อนข้างเก่งตอนปลายเกมหรือตอนเขาห้า dam เนี่ยนะครับมันจะตีแบบกดดันพอสมควรเลยนะครับตัวต่อมาครับก็เป็น Gauntlet Buster นะครับอันเนี้ยเราจะใส่ Gauntlet เอาไว้นะครับเผื่อไว้เฉยๆเนาะนะครับแบบว่าเผื่อเปลี่ยนฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Gauntlet มันมีความสามารถในการเห็นเห็นตัวตก เห็นตัวโดนยิงแล้วบวก สามพัน บวกคีนี่แหละนะครับเราเอามากดได้นะครับในบางจังหวะนะครับนะแบบใน turn ที่ในรอบที่เรา superior ไม่ได้ก็ยังใช้การมันได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็มี text ยิง counter blast สอง retire การ์ดแถวมันเริ่มจากแถวหลังก่อนนะครับนะแล้วก็ break ride ครับโววิ่งนะครับเราใส่สี่ใบนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่เก่งพอสมควรนะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกครับด้วยความข้อเสียของ deck เนี้ยถ้าสมมติเรา superior เราอาจจะต้อง ride ทับใหม่เป็นตัวอื่นไปนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวที่ติด Eraser นะครับนะ counter blast หนึ่งบวกสามพันแค่นั้นเองอันนี้ใส่ไว้เพราะว่าของมันไม่พอนะครับตอนนี้ใครที่จะใส่เบรกอีกตัวนะครับที่มันบวกหมื่นเอามาบวกหมื่นให้ Descendant เฉยๆก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ตัวนั้นมันเป็นถึง double rare นะครับมันอาจจะวุ่นวาย deck เนี้ยมันจะเปลืองของนิดนึงคือ double มันเยอะมากทั้งที่เห็นนะเกรดสองเนี่ยคือกวาด double เกือบทุกตำแหน่งเลยแล้วก็เกรดสามนี่คือแบบโอ้โห triple รัวๆเลยนะครับนะก็อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับวิธีการเล่นเนี่ย ถ้าอยากเน้นเล่นเร็วเล่น superior ก็ขึ้นต้นเกมถ้า supe มี cost พอหรือของพอที่จะ superior ได้ก็ทำเลยแต่ถ้าเราไม่ทำนะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ให้ยืนเป็นเบรกไว้ก่อนนะครับจริงๆอ่ะตัวที่เหยียบเบรกได้ต้องดูจากจำนวนปริมาณ cri นะครับหรือว่า damage เขาด้วยที่ เขามีนะครับถ้า damage เขาอ่ะ มันไปห้า dam แล้วอ่ะตัวที่เบรกก็ควรเป็น Descendant นะครับนะแล้วก็ยิงแถวหน้าไปตัวหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ทุกตัวลุมตีให้ พี จี เขาหายไปก่อนนะครับถึงเขาถือ พี จี ต้องสามใบในมือสามสี่ใบในมือนะครับกว่าเขาจะรอดนะครับมันถือว่าเป็นอัตราที่รอดยากถ้าโดน Descendant กดและเรากดดันเขาได้ถึงห้า dam นะครับมัน deck เนี้ยมันจะไม่เหมือนตอนวอร์มิลเลียนนะวอร์มิลเลียนมันจะพังแถวหน้าและห้ามเสพห้ามเสพห้ามเสพได้เรื่อยๆการเล่น Narukami ในสายที่เป็น Eraser เนี่ยต้องห่วงเรื่องหนึ่งก็คือมือเราจะพอทิ้งหรือเปล่านะครับเท่ากับว่าในส่วนของ trigger เนี่ยเราก็จะใส่เป็น heal สี่ draw หก cri สามก็ได้หรือแบบเฮ้ยพี่มือมันไม่ไหวจริงว่ะจะเป็น draw เก้า heal สี่เหมือนเดิมก็ยังได้นะครับนั่นก็ถือว่ามันเอาตัวอื่นมาช่วยกดแทนอาจจะเอาเป็นตัวกันเลตอย่างเงี้ยมาช่วยกดในส่วนส่วนของต้นเกมให้มันพังง่ายๆขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเป็นพวกโววิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยกดได้ตอนต้นเกมแต่ deck นี้มีข้อดีตรงที่เร็วความเร็วคือเราสามารถถ้าเราขึ้นเกรดหนึ่งเราได้เริ่มเล่นก่อนขึ้นเกรดหนึ่งค่า cost พร้อม turn หน้าเรา superior เราเป็นเกรดสามฝั่งตรงข้ามยืนด้วยเกรดหนึ่งเนี่ย เราจะเดินเกมได้เร็วกว่าและการเดินเกมของยุคนี้นะคือ Vanguard อ่ะมันก็จะมีพลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ในเกรดหนึ่งของเขาอย่างเงี้ยพวกสปาร์คฮอนอย่างเงี้ยมันเป็นตัวตีสิบสองมันออกมาแล้วอย่างเงี้ยพอมันมีตัวตีสิบสองเงี้ย มันตีอ่ะมันสามารถเอาอะไรก็ได้ไปแตะเขา เจ็ดพัน ก่อนถ้าเขาไม่ได้ trig อย่างเงี้ยมันจะบวก ห้าพัน เจ็ดพัน มันก็เป็นแค่สิบสอง สิบสองอ่ะพวกสปาร์คฮอนมันโจมตีเข้านะครับแล้วก็เอาสุดท้ายเอา van ตีไปใน turn นั้นเขาอาจจะโดนสาม dam เต็มๆเลยก็ได้นะครับถือถือว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับนะแล้วก็ค่อนข้างจะ หา ของ ก็ต้องบอกว่าหาของใหม่อย่างเดียวนะครับนะในส่วนของตรงนี้จริงๆอ่ะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นฟีนิกซ์ได้นะถ้าใครมีของเก่าอยากเปลี่ยนนะครับไว้ช่วยจั่วหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้กันครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนสามสิบห้าบาทนะครับนะแล้วก็ฝากแฟนเพจเราด้วย VFT By TRAP Channel และเรา TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆพวกเราผมสวัสดีครับ TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายผมคุณจิรายุนะครับผมและคุณจามิกรมากผมที่สนับสนุนพวกเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ